ค่ำแล้วไปตลาดมานะคะ บุ๋มก็ได้นี่ทุกคนคางปลาหมึกก็คือหนวดปลาหมึกใหญ่นั่นแหละนะคะ แต่ไม่มีหนวดวันนี้ก็จะมีแต่อ่าหนังหรือเปล่าอะไรเขาเรียกอะไรบุ๋มก็ไม่รู้นะคะ มาย่างอีกแล้วทุกคน <laughs> ชีวิตนี้ <laughs> ย่างอย่างเดียวนะคะอ่ะกลับบ้านรอบนี้ย่างนะคะ เมนูย่างก็ต้องมาแล้วแหละทุกวันนะคะ แล้วก็อากาศร้อนมากทุกคนร้อน ไม่อยากจะพูดนะคะว่าทำไมร้อนเป็นแบบไม่ไหม้ร้อนเป็นแบบแห้งๆนะคะอ่ะมาย่างปลาหมึกกันต่อเลยค่ะ บุ๋มก็จะใช้ไฟแรงๆเลยนะคะ ปลาหมึกอันนี้เราจะย่างนานไม่ได้นะคะ เพราะเขาจะเหนียวนิดนึงเนาะ บุ๋มก็ไม่ได้หมักอะไรเลยค่ะ กลัวเขาเค็มนะคะ เอาไว้กับจิ้มกับน้ำจิ้มเอาแล้วกันนะคะ ก็ย่างก็ต้องแบบรีบกลับนะคะ กลับพลิกไปพลิกมานะคะ ไม่ให้เขาไหม้นะคะ แล้วก็แบบนี้ค่ะ ไฟแรงๆเลยทุกคน แรงแล้วจะทำให้แบบเนื้อของปลาหมึกเราแค่สะดุ้งสะดุ้งนะคะ ไม่แห้งนะคะ แล้วก็ไม่เหนียวด้วยนะคะ อ่ะ ย่างไปเรื่อยๆเลยค่ะ ปลาหมึกที่บุ๋มใช้วันนี้นะคะ บุ๋มก็ซื้อมาประมาณหนึ่งกิโล หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท ทุกคนก็ไม่แพงนะคะ แล้วต่อจากนั้นนะคะ ย่างปลาหมึกเสร็จนะคะ ก็มาตำน้ำจิ้มกันค่ะ น้ำจิ้มก็จะใช้เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ วันนี้ก็เริ่มจากการตำกระเทียมก่อนเลย แล้วก็เอามาแกะเปลือกออกแบบนี้ค่ะทุกคน ง่ายๆนะคะ เราก็ไม่ต้องนั่งแกะให้เสียเวลานะคะ อันนี้ก็จะทำให้แกะเปลือกง่ายมากเลยค่ะ แบบแค่แบบอะไรนะ ตำลงไปนิดนึงนะคะ ให้พอบุบุแล้วก็นำมาแกะเปลือกได้เลยนี่ ง่ายออกง่ายด้วยนะคะ แล้วก็ไม่ต้องเสียเวลาเยอะนะคะ พริกวันนี้นะคะ ก็จะใช้เป็นพริกแดงนะคะ แล้วก็พริกที่สวนของแม่นะคะ ผสมกันค่ะ เราจะใช้กี่เม็ดก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบว่าเผ็ดน้อย เผ็ดมาก เผ็ดปานกลางนะคะ แต่พริกอันนี้ก็คือเผ็ดนะคะ เผ็ดมากเลยล่ะค่ะทุกคน <laughs> ผมอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบกินเผ็ดเท่าไหร่นะคะ ตั้งแต่นานแล้วนะคะ เสร็จแล้วก็ตำรวมกันเลยค่ะ ตำทุกอย่างรวมกันเลยค่ะ บางทีมันก็จะกระเด้งกระดอนออกมานะคะ แล้วก็เก็บใส่ครกเหมือนเดิมทุกคนตามไปเถอะไม่เป็นไรนะคะ ทุกอย่างบุ๋มก็ล้างหมดแล้วนะคะ แล้วก็บ้านก็เก็บกวาดถูตลอดเวลาทุกคน มันก็จะสกปรกนิดนึง แต่เราก็ไม่ต้องอนามัยขนาดนั้นนะคะ <laughs> ทำกินเองกับครอบครัวนะคะ ตำพริกนะคะกับกระเทียมนะคะ ให้ละเอียดเลยค่ะ ถ้าใครอยากใส่แบบรากผักชีอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ก็จะทำให้มีกลิ่นหอมของอ่ารสชาติของน้ำจิ้มมากขึ้นนะคะ น้ำจิ้มนะคะ บุ๋มก็จะทำเหมือนเดิมนะคะ ใส่น้ำตาลนะคะ ปรุงรสเลยค่ะ น้ำตาลก็เอาที่เราชอบทุกคน รสชาติก็จะเป็นแบบหวานเปรี้ยวเค็ม หรือว่าเค็มเปรี้ยวหวาน เราจะเอาอะไรนำก่อนก็ได้นะคะ ตามเราชอบเลยค่ะ แล้วก็เติมชูรสนะคะ อุ้ยวันนี้ทำไมบุ๋มใส่ชูรสเยอะจัง บุ๋มเพิ่งมาดูตอนที่พากนะคะ แต่ตอนที่ใส่คือรู้สึกว่าไม่ได้เยอะขนาดนี้นะคะ นิดเดียวนะคะ แล้วก็ตามด้วยมะนาวนะคะ มะนาวที่ที่สวนของตัวเองนะคะ ก็คือลูกใหญ่ลูกโตแล้วก็เนื้อแน่นน้ำเยอะ <laughs> น้ำเยอะจริงนะคะ เราทำการปรุงรสนะคะ บีบมะนาวลงไปค่ะ ก็เพิ่มความอร่อยได้ได้นะคะ มะนาวนี่ก็ถ้าเกิดใครชอบเปรี้ยวมากๆก็ใส่ไปทั้งลูกเลยนะคะ แต่ที่บ้านก็กินเปรี้ยวบ้างนะคะ แต่ก็ไม่มากเนาะ คนแก่ทุกคนบุ๋มก็ไม่อยากจะให้พ่อกับแม่เขากินเปรี้ยวเยอะๆ แล้วก็หวานก็น้อย เค็มก็น้อยนะคะ สรุปก็คือจืดไปเลยทุกอย่างตอนนี้ <laughs> ก็จะดีต่อสุขภาพนะคะ เพราะว่าแก่กันหมดแล้วนะคะ แล้วก็ตัวเองด้วยนะคะ เริ่มมีอายุก็จะเริ่มไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะคะ บุ๋มก็จะใส่น้ำปลาค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่านะคะ ทุกคน น้ำเปล่าลงไปนะคะ นิดนึง น้ำเปล่าที่สะอาดหรือว่าน้ำเปล่าแบบต้มสุกแล้วก็ได้นะคะ จากนั้นก็โคเลโคเลค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยจ้า นี่แล้วเราก็ชิมรสนะคะ ชิมรสก็แบบที่บุ๋มว่าเลยนะคะ น้ำจิ้มซีฟู้ดก็ตามใจชอบเลย หวานนำเค็มนำเปรี้ยวนำก็แล้วแต่เราเลยค่ะ แต่รสชาติของบุ๋มวันนี้ก็คือได้แล้วนะคะไปทานข้าวกันค่ะ
อันนั้นก็เป็นตาแซบกินอย่างละน้อยแซบหลายอย่าง